สวัสดีครับ Boat Used Car มานำเสนอรถประจำวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคมนะครับ วันนี้รถข้อมูลไม่เยอะนะครับ ประมาณ 151 คันโดยประมาณนะครับผม คร่าวๆเลยครับ ให้ชมกันคร่าวๆกันนะครับ วันนี้มีรถหลากหลายดีเลยนะครับ ผมมีทั้งรถเก๋งกระบะรถตู้นะครับให้เลือกใช้นะครับ ผมขออนุญาตร้องเพลงลิกงลิเกแรปเริ่มหน่อยนะครับเพื่อสร้างสีสันไม่น่าเบื่อนะครับ เอ้ยวันนี้ Boat Used Car มานำเสนอ รถประมูลประจำวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคม เอ้ย นั่นก็คือรถตู้ นะครับรถตู้คอมพิวเตอร์ก็รถตู้ไฮเอทเป็นเวนทูรี่หรือเป็นรถตู้หน้าใหม่แล้วก็มีกระบะยกสูงเราก็ส่งเข้ามาประมูลที่นี่ Prerunner หรือว่าเป็น cab หรือว่าเป็นสี่ประตูที่คุณเลือกใช้นะครับ นี่ไงคันนี้ฮุนได H1 ดีลักนะครับผม คันนี้เกรด A ด้วยนะครับจาก SMT นะครับ รอราคาก่อนนะครับผม บางคนถามผมว่าอยากรู้ราคาเปิดที่เท่าไหร่ ขอให้ทุกคนสดเข้าโทรมาที่เบอร์ 0877391900 นะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ นี่นะครับวันนี้ฮุนไดไม่หนึ่งเดียวของวันนี้เลยนะครับผม นี่นะครับสวยเลยนะครับผมเกียร์ออโต้ครับดีเซลเครื่อง 2005 ครับ มาดูในโซนนี้กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชมรถโชว์จอดโชว์อยู่ข้างหน้านะครับอันที่เราไปโชว์ข้างหน้าให้เพื่อลูกค้าปั๊มมันได้เห็นครับ หรือลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการในเมซอนเซเว่น ครับได้เห็นกันนะครับ ว่าเรามีที่นี่มีการซื้อขายรถนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ บำรุงรถนะครับผม ให้เข้ามาซื้อกันได้นะครับ วันนี้รถไฮดรอลิกเข้ามา10 คันได้นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆกันนะครับผม สนใจคันไหนสามารถเข้าไปเว็บไซต์ ประมูลรถ .com ครับภาษาอังกฤษครับเหมือนที่ผมโพสต์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรข้างล่างคลิปนี้ นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆกันเลยนะครับ โอ้เหนื่อยหน่อยนะครับพอดีรีบพูดนิดนึงครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ ฝนตกด้วยนะครับ ภาพเพิ่มอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่รถเราสวยทุกคันนะครับผม เนี่ยครับ ขวามือครับอินโนวาคริสตาครับผม จากซูมิโตโมนะครับผมเกรด A ด้วยนะครับ ซ้ายมือครับจากปารากอนครับ เป็นโตโต้ออเทสครับ 1.8 อันนี้เป็นไฮบริดนะครับผมลำดับ 23 นะครับ นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆกันนะครับ Honda Civic ตัว E จากไทโอลิกครับผม นี่ EL หรือตัว E เดี๋ยวให้ดูเบาะกันนะครับ ถ้าเบาะไฟฟ้าก็เป็น EL นะครับเบาะ นี่ครับอันนี้เบาะธรรมดาครับนี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัว E คือเป็นเบาะอย่างนี้นะครับ และเป็นตัว EL เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ผมต่างกันนะครับ นะครับดูกันคร่าวๆกันเลยนะครับ CRV ครับขอโทษครับขออภัยครับที่ไม่เลยครับ CRV จากไทโอลิกครับผมคอทอฝอยด้วยครับ5040ผมไม่ได้ไว้หวยนะครับผม <laughs> จำเลขทะเบียนไว้นะครับ โอโจโน่แล้วก็มีหลายคันเดียวครับนี้ครับเห็นไหมฮะ มีทั้งสีเทาเงิน นะครับ3คันครับสีขาวไม่1คันครับผม นะครับ ครับเดี๋ยวคันนู้นครับไกลๆนั่นนะครับ เบอร์5ครับผม โตต้าพีระเนอร์ไอโตต้าฟอร์จูเนอร์ TRD 1 2.8ครับผม เกรด A ครับผมนี่เห็นไหมครับสวยเลยนะครับผม ดูรอยลายล้อแม็กสิครับ โอ้โหราคา 7-8 แสนนะครับคันนี้ บอกเลยครับมี navigator แถมด้วยนะครับ นี่ครับดูเบาะเขาสิครับ เบาะแดงๆอย่างนี้นะครับแน่นอนครับ TRD แท้ครับผมเบอร์ของเรเทียมนะครับ นี่ครับ TRD ครับดูปุ่มกดสิครับ สีแดงๆอย่างนี้โอ้ย เลขไมล์อย่างนั้น 160,000นะครับผมรถใช้งานนะครับ สำเนาเดี๋ยวรอก่อนนะครับผมขอไปแล้วนะครับรอ ช่องที่มาใส่ของเราให้นะครับ นี่ครับมีช่องเสียบ SD card ด้วยนะครับ นี้ SD card เราออกครับนั้นใครที่ซื้อได้ให้มาติดต่อที่ออฟฟิศได้เลยครับมาเบิกได้เลยนะครับว่า เบิก SD card เบอร์55ครับจาก BSL ครับผม นี่นะครับเก็บงาน4มาแล้วนะครับ59ครับไทโอลิกครับเกรด A ครับผม4ประตูเกียร์ธรรมดาครับ นี่ครับ อันนี้จาก BSL เช่นกันครับ อันนี้ครับ56ครับจาก BSL เช่นกันครับ โอ้โห ถ้าโซนนี้เขาซื้อได้ทั้งหมดทั้งโซนเลยนะครับผม ตั้งใจขายด้วยกันครับคลิปนี้นานหน่อยนะครับ นี่นะครับ รถตู้มีอยู่5คันครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้มีการร้องเพลงมั่ง เพื่อให้ไม่น่าเบื่อจำเจนะครับ อ๋อนะครับ ครับ รถเรามีทั้งหมดนะครับดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้รถไทยๆแล้วนะครับไปดูจากข้างหน้านี้รถกระบะนะครับ นี่ครับ ก็อาจก็ประมาณอยู่ที่140ไปปลายครับถึง150ครับผม ที่ผมบอกไว้ครับ105นะครับ147คันนะครับผม นี่ครับหลังๆเนี่ยนะครับใครอยากได้ระบะตู้ทึบนะครับผมตอนเดียวนะครับเลโวนะครับ มาจับจองได้เลยครับไม่ต้องมามูลอย่างแข่งกับใครเลยนะครับหลังๆเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ไอ้ที่แล้วเราขายได้เป็น2 คันครับรวมถึง กระบะตอนเดียว นี่ครับ สวยงามมากเลยครับรถแต่ละคันก็มีบ้างครับ มีเกรด F บ้างครับนี่ครับเกรด F 3คันนี้เกรด F ครับผมมาจากบริษัทเดียวกันครับ ก็ ถ้าใครรับได้ก็ซื้อไปนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถข้างหน้ากันนะครับรถจอดโชว์หน้าปั๊มน้ำมันกันนะครับ ระหว่างเดินก็ ให้ชมรถคร่าวๆไปเลยครับทางด้านซ้ายมือของผม ตั้งแต่100กว่านะครับ นี่ครับ130ครับ คันนี้นะครับที่แล้วขายหมดเลยนะครับผม ครับ ใครสนใจ ติดต่อสอบถามผมมาได้ หากใครสงสัยให้โทรเข้ามาที่เบอร์ 087-739-1900 ผมถามพบพนักงานออฟฟิศได้ทุกคนเลยครับ เดินเข้ามาอย่าลืมลงทะเบียนก่อนทุกครั้ง หากคุณเดินจะออกไปขอให้นึกถึงที่เป็นเอทุกตลอดไป ประจำป้ายครับ20,000ครับผม ใช่ไหมฮะ20,000นะครับผมจำป้ายคือกันมามูล 2,000 20,000ไม่รู้แหละครับสอบถามได้เข้ามาได้ที่ออฟฟิศได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันรถกันหน้ากันต่อนะครับ นี่แหละครับมาถึงโซนข้างหน้าเราแล้วนะครับ เราไม่ได้ตัดต่อนะครับให้ดูกันต่อเนื่องเลยนะครับรถข้างหน้านี้ ที่เรา เปิดเสียงผ่านโทรโข่งครับเพื่อให้ลูกค้าข้างนอกได้ยินกันนะครับว่าที่นี่มีการขายรถนะครับที่นี่มีการประมูลรถนะครับ ถึงได้เปิดเสียงผ่านโทรโข่งครับ ให้ลูกค้าข้างนอกเขาได้ยินนะครับ นะครับเห็นครับสีสวยทั้งนั้นเลยนะครับผมมีเบอร์หลังเข้าแล้วครับ ครับเบอร์10ครับ Outlander ครับเบอร์4ครับ Honda City 1000 Turbo ครับ ครับ เบอร์8ครับ Camry จากไทย VP ครับผมคันนี้2เครื่อง 2.0 UG ครับไม่ใช่ไฮบริดครับ คันนี้ Accord ครับ เครื่อง 1,500 แล้วมั้งนะครับ คันนี้ Honda Toyota Altis ครับ GR Sport แล้วนะครับตัวท็อปเลยนะครับเห็นไหมครับ อันดับที่9ครับ คันนี้ Civic จาก BSL คนนี้ยังไม่เข้าประมูลครับจอดก่อนนะครับเข้าวันจันทร์หน้านะครับ นะครับคันนี้ Mazda CX-3 ครับ Skyactiv รถบุคคลครับคันนี้ไม่ต้องคูณ VAT นะครับผม นะครับ BRV ครับคันนี้ครับจาก หนึ่งเดียวนะครับ BRV ครับผมนะครับขวามือครับ Mitsubishi All New Triton ครับ นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูข้างหน้ากันนะครับ ต่อครับ Mazda CX-3 ครับคันนี้ 340,000นะครับคันนี้ไม่ต้องคูณ VAT นะครับแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเข้ามานะครับ 340,000ครับคันนี้ครับสวยเลยนะครับผม เป็นรถบุคคลนะครับเอามาฝากขายนะครับ ลำดับที่8นะครับเกรด A ด้วยครับ นะครับเกรด A ฮอตุคาตรวจเกรด A นะครับ 380,000ครับผมตอนนี้เดี๋ยวรออาจจะไม่รู้ ไม่น่ามีค่าใช้จ่ายอื่นนะครับผม เดี๋ยวต้องโทรมาถามดีกว่าครับที่ 087-739-1900 นะครับใครสนใจมาสด้าคันนี้นะครับ นะครับ ก็วันนี้ Boat Used Car นะครับต้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมในวันนี้นะครับ ก็ คลิปนี้นี่นานนานหน่อยครับผมเพราะเราตั้งใจขายทุกคันครับผม ขอบคุณครับทุกท่านครับที่รับชมครับสวัสดีครับ